ผมบอกได้อย่างเดียวนะครับว่างานนี้มีเฮเลย เนื่องจาก Shiba อินุนะครับ จะเปิดเขาเรียกว่าการขายที่ดินบนโลกของ Metaverse เครือข่ายของ Shiba จะใหญ่ขึ้น คราวนี้นะครับ Shiba จะเกินถึงหนึ่งดอลลาร์แน่นอน ผมพูดคำนี้นะว่าเกินหนึ่งดอลลาร์แน่นอน ถ้า Metaverse เสร็จเมื่อไหร่ และมีการใช้งานเสถียร ไม่มีอะไรหยุดยั้งสำหรับหมาตัวนี้ได้ โปรเจกต์ดีนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวไปรับชมในคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจาก Shiba อินุในวันนี้นะครับ ก็เตรียมแล้วว่าจะมีการทำ Metaverse เกิดขึ้นนะครับ อันนี้เอามาจาก blog post ของอ่าใน Twitter ของชิปนะครับ ที่ขึ้นว่าชิปนะครับ หรือชิปโทเค็นใน blog post เขาเผยแพร่นะครับว่า Shiba ในตอนนี้นะครับ จะมีอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ และโปรเจกต์นี้นะครับ ถ้ามีการทำสำเร็จและในตัวแพลตฟอร์มเริ่มมีความเสถียรเนี่ย และเป็นที่นิยมมากขึ้น อันนี้ผมกล่าวเอง Shiba นะครับ จะเกินหนึ่งดอลลาร์ และหนึ่งดอลลาร์นี้ผมบอกได้อย่างเดียวนะครับว่าไม่มีอะไรหยุดยั้งหมาตัวนี้ได้ ฉะนั้น Shiba นะครับ ระบุแล้วนะใน blog post เนี่ยว่าจะเปิด land หรือ Shiba Metaverse นะครับ ใกล้เข้ามาแล้ว ก็จะมีการเก็งกำไรในที่ดินเร็วๆนี้นะครับ ทางทีมงานน่ะคงจะมีระบบนะครับในการเปิดจองเพื่อจะจับจองที่ดินในโลกเสมือนนี้นะครับ โดยทีมงานนะครับ เขาก็มุ่งเน้นของ Shiba Land เนี่ยนะครับ ในโลกของ Metaverse นะ โดยจะมุ่งเน้นการป้องกันบอท Gas War นะครับ เป็นหลัก ก็น่าจะมีคนที่ใช้บอทนะครับ เข้าไปจับจองในในที่ดินนี้ด้วยกันนะครับ ในแพลตฟอร์มใหญ่ๆ น่าจะเจอมาแล้วนะครับ เขาเลยก็หาวิธีแก้อยู่ และผมเชื่อนะว่าในการเปิดที่ดิน Metaverse เนี่ย มันจะเพิ่ม use case นะครับ ให้กับเหรียญนี้มากยิ่งขึ้น คือเหรียญ Shiba Inu ผมถึงได้บอกไงว่า หนึ่งดอลลาร์เนี่ยก็เอาไม่อยู่นะครับ อันนี้เขายังบอกอีกนะว่าทั้งระบบคิวนะครับ คือเมื่อกี้เราพูดถึงระบบเขาเรียกว่าคิวนะครับ แล้วมันจะมีคนบางประเภทเนี่ยเข้าไปเอาเปรียบคนอื่น คือใช้ระบบอ่า เขาใช้ระบบ Gas Wall นะครับ Gas Wall คือการป้องกันบอท นะครับ ฉะนั้นในที่ดินเนี่ยจะอนุญาตให้มีการซื้อแบบผูกขาด สำหรับผู้ที่มีเหรียญที่ชื่อว่า Lash นะครับ เป็นเหรียญที่ใช้บนใน Shiba Swap นะครับ เท่านั้น โดยจะมอบสิทธิพิเศษให้เข้าถึง ช่วงการซื้อของ Land Scale นะครับ และนอกจากนี้ ก็ผู้ถือ Lash ในเฟสแรกนะครับ ในเฟสแรกก็จะกำหนดว่ามีแค่เหรียญนี้เหรียญเดียวที่จะทำการซื้อขาย นะครับ นอกจากนี้ทีมงานยังได้เตรียมระบบป้องกันนะครับ ราคาเพื่อปกป้องไม่ให้ผู้ถือ Lash เนี่ยทำการเทขายเหรียญนี้ในเมื่อกิจกรรม Land Sale นั้นเสร็จสิ้นลงไปด้วย เพื่อไม่ให้ราคาของ Lash มันเสียนะครับ ฉะนั้น การประกาศเกี่ยวกับโปรเจกต์ Metaverse เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ กลายเป็นส่วนหนึ่งในระบบนิเวศของ Shiba Inu นะครับ ซึ่งจะเพิ่มอรรถรสของ use case ในเหรียญตัวนี้มากๆ คือเหรียญตัวนี้ น่าจะมีราคาเกิน หนึ่ง ดอลลาร์ และเป็นเหรียญมีมกึ่ง altcoin ตัวแรกที่จะไปได้ขนาดนี้นะครับ เพราะเราเห็นแล้วว่า มันมีอะไรมากกว่าความกาว และความกาวของหมาตัวนี้ ผมว่าหมดไปแน่นอนนะครับ ฉะนั้นก่อนหน้านี้อย่าง Eric M นะครับ นักพัฒนาของชิบะนะครับ ได้กล่าวเป็นในนะครับว่าระบบนิเวศของชิบะจะมีโทเค็นเกมและ เด็กซ์ นะครับ อยู่ใน Shibaverse นะครับด้วย พร้อมกันเขายังกล่าวเตือนนักลงทุนเนื่องจากโปรเจกต์ Metaverse ของชิบะยังไม่ได้ข้อ สรุปที่ชัดเจน ดังนั้นผู้ใช้งานทุกคนอาจต้องระวังมิจฉาชีพนะครับ ในการอ้างชื่อที่คล้ายกันก็คือเรื่องของบอทนั่นแหละนะครับ ที่เข้ามาเก็งกำไรโดยใช้บอทเพื่อจะทำการช้อนซื้อนะครับ และก็ไม่ได้ทำตามคิว ไม่ได้ทำตามกำลังของตัวเอง ฉะนั้นระบบนี้นะครับก็พัฒนามากขึ้นนะครับ ป้องกันจากข้อเสียของระบบใหญ่พวกแซนมานาที่เคยเกิดขึ้น เอาแหละนะครับสำหรับวันนี้ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไง ได้รับความกาวกันแบบสุดขีดหรือยัง นะครับ ความกาวนี้จะทำให้ คุณเนี่ย อืม รู้สึกอิ่มนะครับ รู้สึกว่า ไอสิ่งที่คุณถือเนี่ย ตั้งแต่ ศูนย์สิบตัวเนี่ย มันไม่เสียหายนะครับ มันไปต่อได้ และคุณคิดว่ายังไง ชิบะไปต่อได้หรือเปล่า จะเกินหนึ่งดอลลาร์ได้หรือไม่ ถ้าเกิดโปรเจกต์ Metaverse ตัวนี้เกิดขึ้น ถ้าเกินหนึ่งดอลลาร์ได้ กดหนึ่งเลยครับ กดหนึ่ง กดหนึ่ง ถ้าไม่ถึงนะครับ กดสองนะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางเลย และช่องทางที่สำคัญที่สุดนะครับ คือ Line กลุ่ม Line กลุ่มนะครับ เราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม Shiba ด้วย อยากเข้ามานะครับ เป็นส่วนร่วมในชุมชนของเราด้วยกันนะครับ ก็ทักไปที่เพจแล้วกัน เดี๋ยวเราส่งรายละเอียดนะครับ เรามีลิงก์กลุ่มต่างๆ ให้ก็หาในนั้นเลยนะครับ อยากเข้าไปกลุ่มไหน อยากเข้าไปทุกกลุ่ม เข้าไปเลยนะครับ รับรองนะครับว่าอยู่ได้ทุกกลุ่ม รู้ข่าวเกือบทุกกลุ่ม อ่ะ รู้ข่าวเกือบทุกกลุ่ม รู้ข่าวเกือบทุกเหรียญ โอเคนะครับ วันนี้มีสปอนเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อ Starnet นะครับ ตัวเนี้ย อ่า มีราคาใกล้เคียงกับ Shiba เลย เนื่องจากโทเค็นเนี่ย มันไปค้ำประกันโดย Shiba นั่นเอง ฉะนั้นเหรียญนี้เป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัวประมาณ แปดพัน ละ เนื่องจากว่ามันไม่มีวาฬคอยกดราคานะครับ ถือว่าเป็นเหรียญต้นน้ำอยู่นะครับ ใครอยากซื้ออยากขายแนะนำให้ไปศึกษาการลงทุนก่อน ไม่ได้เชิญชวนในการลงทุน ถ้าเกิดคุณ ศึกษาก่อน คุณจะเข้าใจว่าข้อเสียของเหรียญนี้ และความเป็นไปได้ของเหรียญนี้ เป็นไปได้ยังไงบ้างนะครับ เราก็จะมีจุดดีจุดเด่นของเหรียญนี้หลายอย่างนะครับ ก็ลองทักเข้าไปที่เพจ อยากเข้ามาซื้อเหรียญนี้กัน เดี๋ยวผมทักไปเลยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ Shiba Inu นะ จะ go to the moon ดังนั้น Starnet นะครับ มีจุดดีจุดเด่นเนี่ยหลายจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่อยู่เบื้องหลังก็คือ e-commerce นะครับ และก็มีการ ทำตู้กดน้ำขนมนะครับ ตามห้างเซ็นทรัลโลตัสบิ๊กซีนะครับ ที่เป็นตู้สวยๆอ่ะ เป็นตู้กดน้ำอัดลมน้ำเครื่องดื่มเกลือแร่นะครับ แล้วขนมอะไรมากมายนะครับ เป็นของบริษัทที่ออกเหรียญ Starnet นี่แหละนะครับ แล้วก็มี e-commerce นะครับ มีอุปทานประมาณหมื่นล้านล้านเหรียญนะครับ มีการเผา สามเปอร์เซ็นต์ ราคาเราก็บอกไปแล้วใกล้เคียงกับ Shiba เลย ก็สามารถหาซื้อได้ใน Pancake Swap แต่อยากจะซื้อเข้าไปศึกษาก่อนนะครับ ก่อนลงทุน ไม่งั้นเดี๋ยวเจ็บตัว สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทางเลย และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่มนะครับ ที่มีกลุ่ม Shiba นั่นเอง และผมก็หวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ